สวัสดีครับ นี่คือด่าน ชายแดนไทย มาเลเซียนะครับผมด่านพรมแดน เบตงนะครับ ตอนนี้ก็ เงียบสนิทนะครับมีแต่ความเงียบเหงาครับผม ก็มีรถของนักท่องเที่ยวนะ มาชมด่านชายแดนไทยมาเลเซียกันอยู่ครับ ด้านหน้าครับผม ใต้สุดสยาม เมืองงามชายแดน ก็มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเยี่ยมชมเยอะเหมือนกันครับ นี่เป็นรถของนักท่องเที่ยว
น้ำไม่ค่อยดี
<laughs> นี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวนะฮะ นี่ก็เป็นที่เข้ามากับทัวร์กันนะครับผม ส่วนผมก็ศิลปินเดี่ยวนะฮะ นี่ป้ายขอให้ท่านเดินทาง ปลอดภัยโชคดีนะครับผม นี่
เนี่ยเนี่ยแบ่งเขตของเขาอยู่นี่ฮะ
<laughs>
ฝั่งฝั่งนี้มาเลยอะ อ่าเนี่ยครับครับครับ
นี่รัฐเปรักของมาเลเซียนะครับ เนี่ยครับเส้นขาวนี่เป็นเขตแดนไทยมาเลเซียนะ
อ่า
เนี่ยครับเส้น
ไม่ตรงตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับ เนี่ยครับเนี่ยใต้ของเขาอะ
เสาเสาเนี่ยนะ
ครับเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยเขาแบ่งตรงกลางเนี่ยครับ
มาลายา Thailand border
โอ้ครับเนี่ย
รั้วรั้วเนี่ยเนี่ยนะ
อ่าครับเนี่ยรั้วเนี่ยรั้วไทย
อ๋อเนี่ยฝั่งนี้เป็นรั้วไทยนะฮะ
อ่าครับ
นี่ฝั่งนู้นของมาเลเซีย
ครับเนี่ยเขาแบ่งให้ ตรงนี้ยาวไป
ครับผม ปกติเราก็เดินข้ามไปได้ใช่ไหมเนี่ย
เดินข้ามได้พี่เดิน แค่นี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กคุยให้เด็กคุยให้ครับ คุยได้เขาได้
ปกติปกติคึกคักไหมเนี่ย
โอ้ โหคือรถเนี่ยคือต่อแถวยาวเลยครับ
อ่า
เพราะเพราะบิ๊กไบค์อ่ะแก๊งบิ๊กไบค์คือจะเยอะฮะ
อ่า ใช่ อ๋อเนี่ยเราข้ามไปมาเลยไปทางนี้นะ
เนี่ยเนี่ยครับนี่คือ
โกตาบารูสองร้อยหกสิบ
ถ้า ถ้าไปทางเนี่ยถ้าเอ่อนี่คือรัฐเประนะ
ถูกต้อง
อ่าครับผม
เป็นคำทูมาเลเซียนะครับ
อ่าครับ
ฝั่งมาเลก็เงียบเหงาเหมือนกันนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ของนี่ของมาเลเซียฮะนี่ตรงนี้ของไทยก็ตรงกลางก็ เว้นเขตเอาไว้นะครับผม นี่ Welcome to Thailand นะครับ <laughs> นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะนะครับวันนี้ นี่บริเวณนี้ก็เป็นจุดตรวจตำรวจตระเวนชายแดนนะครับผม นั่นด่านศุลกากร Kingdom of Thailand ก็สภาพก็ร้างอย่างเงี้ยครับ ก็ยังไม่มี ใครทราบได้นะครับว่า จะเปิด วันไหน ก็ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวนี่แหละครับ เดินทางมา ชมด่านกันเยอะนะครับ ปกติเนี่ย ก็จะคึกคักมีชีวิตชีวานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูป้ายใต้สุดสยามนะครับ ทัวร์ลงก็แบบนี้ครับ นี่ครับผมใต้สุดสยาม <laughs> ทัวร์ลงก็แบบนี้ครับเสียงดังฟังชัดนะฮะ <laughs> นี่ขนาดใต้สุดแล้วเนี่ยยังเดินทางต่อได้นะครับเนี่ย ใต้สุดสยามนะครับ โน่นป้ายเดินทางไปมาเลเซียนะครับผม ก็ อัปเดตกันแค่นี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ